เอาละ
แจ็คอยู่ไหน
เดี๋ยวนะ
ไม่รู้อ่ะคน
แล้วเจ๊แล้วเจ๊อยู่ไหน
นี่ไงเอ้าไม่รู้
เน้นพูดไม่เน้นเคลียร์ตอบเตี๋ยวน้ำตก ได้หมด
เจ๊อยู่ไหนเรียกเรียกเรียกเจ๊มาดิ
ซออยู่ไหนครับซอ
จะคุยกับ jak เรื่องอะไร นี่ปะเนี่ย
บักลาคำแพงของไอ้ลาคำแพงของไอ้
เอ้า
เดี๋ยวกูปั่น
แม่บักลาบันนี้บักลา
ใครอ่ะ
เสียงนกกงหัวจุกมันริก
เฮ้ยหมวกดำตรงนู้นนะพี่บอล ไม่ใช่ jak หรอ
ไม่ใช่หมวกดำคนนั้นก็ไม่ใช่อุ้ย
ผมอยู่นี่ครับนี่
เสียงนกกงอะไรของมันเนี่ย
ไม่ไม่แล้วไอ้นั่นใคร
คู่แฝด
ไอ้เหี้ย จะคุยตรงไหนให้มองคุยตรงไหน
คุยคุยหลบมุมหน่อยได้ไหม
คุยลงมุมหน่อยเพราะว่าไม่ไม่อยากให้แก๊งบางแก๊งรู้
แก๊งบางแก๊งนี่เน้นหรือเปล่าว่าแก๊งไหน
อืม ไม่ไม่ไม่เน้นครับ แต่ว่าอยากอยากอยากเซอร์ไพรส์เขาเฉยแบบไปตุ้มเดียวเลยอะ
เฮ้ย
เพิ่งเพิ่งได้รถประมูลมาอีกสองสามคันไง
เฮ้ย
อยากอยากเปิดหน่อย
เฮ้ย
เราเดิน
เหมือนแบบ
เราเดินแบบนี้เพื่อ
เลยอะ
เหมือนเป็นเหมือนแบบผมมีบริการมาสิบกว่าคนเลยดิ เพิ่งออกจากคุกมาเลยบัดมาดอะ
เฟีย จีนชัด
ตรงนู้นไหมครับตรงลานนู้น
มาดู
อันนู้นก็ได้ปะ
มาเยอะจังวะไอสัตว์
เฮ้ยจะไปล่อไปกระทืบปะเนี่ย เขาจะล่อไปกระทืบปะเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปเนี่ยไอเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปมึงไปในบอสโซนเลยเดี๋ยวเข้าไป นี่ใครเนี่ยจุดนอก
อ่ะแกงแกง
เอาครับ
โอเคเข้าเข้าเรื่องเลยกันก็ ก็ประมาณนี้ jak แบบว่า คนคนในแก๊งอ่ะยังอยากเล่น story แบบสุดท้ายอยู่อ่ะเพราะว่าจะได้ระบายของอ่ะเลยแบบว่า
อืมอืม
อยากอยากให้พี่หมองกับเจ๊อ่ะแบบอยู่อยู่ช่วยเล่นก่อน
อืมเข้าใจครับเข้าใจ
อ่าใช่เพราะว่าของของของมันจะได้ระบายของไปเยอะเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันมีคนใหม่เข้ามาด้วย
ได้ครับได้ได้ไม่มีปัญหา ได้อยู่แล้ว
นั่นแหละครับก็ก็ก็ประมาณนี้แหละพี่หมองมีอะไรเสริมไหมหรือว่าอะไรยังไงนะ
ไม่น่ามีหรอกก็หลังจากนี้ไงรอ jak ขึ้นแก๊งไม่รู้ขึ้นวันไหนอ่ะถ้าเราได้เล่น story จบเมื่อไหร่ก็น่าจะ แค่ cooldown แล้วก็น่าจะได้ไปช่วย
เดี๋ยวผมขอจัดกับมันหน่อยสักร้อยใบอะไรเงี้ยน่าจะจบไวอยู่ย้ำอาวุธ
ได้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 
ได้ครับ
บักลาไม่พูดเหรอบักลา
ไม่เหนื่อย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 ใช่ปะ
ไม่ครับ
ต่อยแล้วจะต่อยแล้ว
เออกำลังเข้าไป
เออ
เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่
ไม่ ไม่ ไม่
หืม
<laughs> เส
ก็ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือใครใครที่ลงไปหกหกก็ก็ไปเข้า war zone ลองไป
ียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกวิกกูลิติกแวด
test test มง test หมัดดู
เอ้ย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 
เนี่ยซ้อมกับทีมแจ็คเนี่ย
อุ้ย
อุ๊ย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 
<laughs>
เจ๊
ฮะ
เจ๊เบาได้เบา
เจ๊เบาเป็นไรเนี่ย
เบาได้เบาเอ้า
ไปดูไปไปต่อยกันไหมครับเนี่ยอันนี้ลงต่อยไหมเนี่ย
ไปอุ้ยเอ่อ
ลงลงลง
ได้
ได้
ลงครับ
นะครับไป
ครับไปไปครับไปเขาเรียกแล้วเขา
ไปไปต่อยไป
มาเจ๊ไปขึ้นไป
เรียกแล้วเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
ต่อยอะไรครับไปต่อยไปต่อยอะไร
ข้างบน
เขาเรียกแล้วครับ